สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ในพื้นที่แหล่งผลิตจริงๆนะครับ วันนี้ผมมาพูดถึงถั่ว Fin Nuts ถั่วอารมณ์ดี เป็นถั่วสูตรของผมนะครับ ถั่วนี้ไม่ได้มีขายตามท้องตลาดหารับประทานยากมาก เพราะว่าเขาจะอยู่ในพื้นที่สูงสูงกว่าระดับน้ำทะเล สองพันห้าร้อย เมตร จะอยู่ในพื้นที่เย็นนะ ดังนั้นเป็นถั่วที่ไม่ได้มีขายตามท้องตลาดนะครับ ถั่ว Fin Nuts กรอบ หอม อร่อย มันเม็ดใหญ่นะ ดังนั้นท่านใดต้องการจะรับประทานนะครับ ติดต่อผมได้นะฮะ คุณประโยชน์มีอะไรบ้างครับ หนึ่ง จะช่วยทำให้เขาเรียกบำรุงร่างกาย สอง จะช่วยประสานแผนในกระเพาะอาหาร สาม ให้โปรตีนสูง energy สูง ให้พลังงานสูงมาก สี่ เป็นถั่วที่ไม่มีไขมันอิ่มตัว ห้า เป็นถั่วที่จะช่วยลดคอเลสเตอรอล หก เป็นถั่วที่จะช่วยอะไรไม่ให้เส้นเลือดอุดตัน และโรคหัวใจ เจ็ดข้อนี้สุดยอดครับ เป็นถั่วที่จะสร้างเขาเรียกกรดอะมิโนทริปโตเฟน คืออะไรฮะ มันจะไปช่วยสร้างฮอร์โมนโซอาเซโรโทนิน กรดสารตัวนี้จะทำให้เกิดความสุขสงบนะ จะทำให้หลับง่าย มีอยู่ในถั่ว Fin Nuts สุดท้ายครับ ในเรื่องเกี่ยวกับ ในเรื่องเกี่ยวกับสรรพคุณแล้วเนี่ย สุดท้ายคือความสะอาด ความปลอดภัย อันนี้สำคัญมาก ผมใส่ใจ ถั่ว Fin Nuts เราจะผลิตจากการคั่ว เราจะไม่ทอด เมื่อคั่วปุ๊บเราใช้เกลือในการ ในการเขาเรียกประสานความร้อน เมื่อถั่ว Fin Nuts ไม่ทอดก็จะไม่มีน้ำมัน ท่านครับ เวลาท่านไปห้างสรรพสินค้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ต เวลาท่านไปซื้อขนมอบกรอบฉีกทานปุ๊บข้อหนึ่งคืออร่อย แต่หลังจากอร่อยท่านได้อะไรฮะ ได้โทษตามมา เพราะว่ามีสารเจือปนเขาเรียกว่าสารปรุงแต่ง แต่ถั่ว Fin Nuts ไม่มีสารปรุงแต่งแม้แต่เดียวดังนั้น มีแต่ประโยชน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีโทษแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับ ข้อควรปฏิบัติ ท่านควรจะมีถั่ว Fin Nuts ติดโต๊ะอาหารไว้หนึ่งโต๊ะต่อบ้าน เพราะเกิดครอบครัวของท่านมา ลูกหลานท่านมา ทานอาหารโรยถั่วไปในข้าว มันจะมีพลังงานทั้งหมดที่ผมพูดไปเมื่อกี้ เจ็ดข้อด้วยกัน เห็นไหมครอบครัวท่านก็จะได้สารอาหารนะครับ ท่านควรมีติดกระเป๋าไว้ถุงเล็กๆ เวลาท่านเครียดจากโควิด ไม่ว่ารอบสามรอบสี่มันจะมาหรือไม่ หรือเราต้องอยู่กับมันต่อไป เครียดทานถั่ว Fin Nuts เพราะมันจะสร้างทำให้เราเกิดความสุขสงบอารมณ์ดี นี่คือถั่วอารมณ์ดีต่อไปครับ ท่านใดที่ขับรถทางไกล ควรมีถั่ว Fin Nuts ไว้เพราะอะไร เพราะว่าเวลาขับรถทางไกลท่านจะง่วง เมื่อง่วงปุ๊บ ถั่ว Fin Nuts จะทำให้ท่านตื่นตัวสมองตื่นตัวตลอดเวลา สุดท้ายครับ ท่านควรมีถั่ว Fin Nuts ไว้แจกเพื่อนๆ ญาติพี่น้อง เพื่อนร่วมธุรกิจ เพราะอะไร เมื่อท่านแจกไปแล้ว เขาจะนึกถึงท่าน ท่านจะมี value มีมูลค่าทันที รับรองเมื่อท่านแจกไปปุ๊บ เขาจะไลน์มาโทรมาถามว่ามันคืออะไรมาอร่อยจริงๆ เห็นไหมฮะ ท่านจะเกิดมูลค่าทันทีดังนั้นผมอยากจะให้ข้อมูลท่านไว้ เดี๋ยวผมจะส่งข้อมูลนี้ไปในข้อมูลที่ผมจะส่งให้ท่านด้านล่างนะครับ เป็นแบนเนอร์ จะมี คิว อาร์ code จะมีอาจจะมี ไอ ดี ไลน์ ดังนั้นท่านติดต่อแอดมินผมได้เลยนะครับ ดังนั้น หากท่านไหนต้องการนี่ครับสามถุงหนึ่งร้อยบาทสามถุงหนึ่งร้อยบาทอันนี้ถุงละหนึ่งร้อยบาทถ้าท่านต้องการนะครับจัดส่งถึงที่ต้องการอย่างไรแจ้งกับแอดมินผมได้เลยนะครับนะทีนี้ผมใช้ท่านดูครับ ว่าปริมาณของถั่วเนี่ยนะถ้าท่านซื้อถั่วดังๆใน ห้างสรรพสินค้านี่คือถั่ว Fin Nuts ผมนะฮะเทใส่ปุ๊บนะ นี่ นี่ปริมาณนะครับนี่ปริมาณฮะนี่ปริมาณนะครับอันนี้นะถั่วนี้นะฮะหลังจากเทแล้วนะครับเทแล้วอย่างนี้ เนี่ยเทแล้วนะฮะท่านดูนะครับท่านดูปริมาณเนี่ยถั่ว Fin Nuts เนี่ยสามสิบกว่าบาท อันนี้ก็อันละสามสิบกว่าบาทนี่ก็สามสิบกว่าบาทเนี่ยเนี่ยเนี่ยสามสิบ นี่สามสิบนะฮะท่านดูครับปริมาณเห็นไหมคุณประโยชน์ก็ไม่ได้ต่างกันแต่ปริมาณต่างกันไหมครับต่างกันมากมายดังนั้นกำลังบอกท่านว่าถ้าท่าน อืม ใช้อ่าเขาเรียกอะไรถ้าท่าน ใช้บริการถั่ว Fin Nuts เนี่ยนอกจากท่านได้ปริมาณสารอาหารที่ดีแล้วท่านยัง save cost save ค่าใช้จ่ายด้วยเพราะปริมาณเขาเยอะกว่าก็ฝากท่านไว้นะครับถั่ว Fin Nuts สามถุงร้อยอันนี้ถุงละหนึ่งร้อยบาทหากท่านใดต้องการก็ติดต่อมายังแอดมินด้านล่างในแบนเนอร์ที่จะส่งให้นะครับสวัสดีครับ ถั่ว Fin Nuts ครับถั่วอารมณ์ดีถุงละหนึ่งร้อยบาทครับอันนี้สามถุงร้อยครับติดต่อแอดมินผมได้เลยนะครับสวัสดีครับ